เล็กๆแค่นี้เนี่ยนะ เศรษฐีในยุคนี้ เอาใจยากจริงๆ แค่อยากมีชีวิตที่สงบสุข ก็เป็นความคิดที่ผิดแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะ ข้าเนี่ยจะช่วยเจ้าคิดอีกแรง เอ๊ะ ไม่มีประโยชน์หรอก อาหารที่เจ้าทำได้ มีหรือที่ข้าจะทำไม่ได้ ต้องเป็นอาหารที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ บนโลกนี้มีอาหารที่เจ้าไม่เคยเห็นที่ไหนกันเล่า ยุคนี้มีอาหารฝรั่งหรือเปล่านะ เอ๊ะ อาหารฝรั่งคืออะไร หึ คุณหนูสาม ที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้ว โรงเตี๊ยมและหอนางโลมในเมืองของเรา ตามหาจนทั่วแล้ว บ้าที่สุด ผิดคาดจนได้ มีเด็กไปด้วย อีกทั้งร่างกายก็อ่อนแอขนาดนั้นน่ะ จะไปไหนได้ เออ คือว่า คุณหนูสาม ภาพวาดผิดหรือเปล่า ทำไมไม่เหมือนกับของคนอื่นน่ะ อะไรกันเนาะ ต่อให้ลายเป็นเศษธุลี ข้าก็จำนางได้ อย่าพูดไร้สาระ ข้าจะบอกพวกเจ้า เรื่องที่ข้าตั้งใจเอารูปผิดให้คนอื่นได้ยังไง ถ้าเอาตัวนางกลับมาไม่ได้ พี่ลุยไม่ให้อภัยแน่ เออเออข้า ขอรับ ถ้าพวกเจ้ากล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ข้าจะฆ่าพวกเจ้าแน่ แต่ถ้ายังหาไม่เจออีก ครึ่งชีวิตที่เหลือได้ไปนอนเตียงอยู่ในโรงหมอแน่ ใช่แล้วโรงหมอ วิจารณ์เรื่องของฝ่าบาท อ้อ เอ๊ะ ตวนมู่หลิวเย่เหรอ อะ อย่างนี้นะ หึ อ๋อ คนคนนี้น่ะเหรอ นางมาที่นี่เมื่อสองวันก่อน อุ้มเด็กมาด้วย แล้วก็มีผู้ชายมาด้วยหนึ่งคน แต่ตอนนี้ไปไหนแล้วข้าเองก็ไม่รู้ แต่ว่า ชายคนนั้นน่ะ ใส่ชุดบ่าวของตระกูลซั่งกวน ฮึ จวนซั่งกวนเหรอ นี่คืออะไร อาหารจานนี้เรียกว่าเนื้อย่างรวมมิตรพะยะค่ะ หึ คุณพระ อร่อยมาก เอ๊ะ อร่อยเหลือเกิน มิน่าคุณชายถึงได้ชอบมาก ขอบคุณแม่นางที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ แสดงว่าคุณชายของเจ้าพอใจแล้วใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ใช่แล้วใช่แล้ว งั้นก็ดี ไม่เพียงแต่แค่ชอบนะ แต่คุณชายทึ่งไปเลย พอรู้ว่าเป็นฝีมือของแม่นาง ก็บอกว่าจะให้รางวัลด้วยตัวเอง เอ๊ะ คิดไม่ถึงจริงๆ รีบตามข้ามาไปรับรางวัลที่คุณชายกัน ถ้าครั้งนี้ไม่ได้แม่นางซุยเหลียนช่วยไว้ ข้ากับพ่อครัวใหญ่คงต้องเก็บข้าวของออกไปข้างนอกจากที่นี่ บัติได้เป็นองค์รัชทายาทก็ไม่มาที่จวนของเราอีกเลย หึ จริงสิ ไม่เจอกันสิบกว่าปี พวกเจ้า คิดว่าถือเป็นคนแปลกหน้าได้หรือเปล่า หึ ข้าไม่รู้ ที่ที่คาดว่านางจะไปข้าก็ไปหามาหมดแล้วนะแต่ก็ไม่เจอเลยสักที่หนึ่ง คุณหนูมีลูกไปด้วย ก็ได้แต่หวังว่านางจะไม่เป็นอันตราย และขออย่าให้ถูกคุณหนูสามตามหาเจอก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าตอนที่หลิวเย่ถูกตวนมู่เสียพาตัวไปจวนสร้างกวน นางก็ได้หนีไประหว่างทาง เท่าที่เจ้ารู้จักนาง คิดว่าหลิวเย่น่าจะหนีไปที่ไหน เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นลงมือเลย ฝ่าบาท นางเป็นเพื่อนในวัยเด็กของท่าน ท่านจะเอาตัวนางไปแลกเงินจริงเหรอ หมดคำพูด นี่ คุณหนูทั้งสองคนของเจ้ามีความแค้นต่อกันหรือ ทำไมไม่ตกลงกันเองที่บ้าน กลับดึงสร้างกวนลุ่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฮึม ความจริง พวกเขาก็ดีต่อกันมาก เสื้อผ้าของ กังวลแทบตาย สรุปเขาไม่รู้จักฉันเลยเนี่ย แสดงว่าที่นี่ไม่ใช่จวนสร้างกวนสินะ คิดอยู่แล้ว ว่าคงไม่บังเอิญอะไรขนาดนั้นหรอก ได้ยินพ่อบ้านบอกว่าแม่นางตั้งใจมาช่วยพ่อครัวหวงกู้สถานการณ์โดยเฉพาะ อะไรนะ นั่นสิ ไม่รู้เหล่าหวงทำบุญด้วยอะไร ถึงได้รู้จักเพื่อนอย่างแม่นาง อาหารที่แม่นางทำเรียกว่าอะไรน่ะ เออ ใช่ใช่ อืม เนื้อย่างรวมมิตรน่ะ เรื่องแบบนี้บังเอิญได้ ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ เจ้าคงไม่รู้ว่า ว่าที่ภรรยาของข้าได้ทำเรื่องระยำเอาไว้ข้างนอก ทำให้ข้าอับอายยิ่งนัก ข้าต้องกลุ้มใจเพราะเรื่องนี้มาตลอด หลังจากที่ได้กินอาหารฝีมือของแม่นาง ความกลุ้มใจทั้งหมดก็หายเป็นปลิดทิ้ง เสมือนเป็นยาวิเศษ <laughs> เดิมทีที่ฝึกทำอาหาร เพราะจะทำให้น้องชายกิน แต่กลับได้โชว์ฝีมือที่นี่แทน แม่นางอยู่เป็นแม่ครัวใหญ่ที่จวนของข้าดีหรือไม่ หือ ลาก่อนเหล่าหวง ฮึบ ไพรินของตะวันตกเม็ดนี้น่ะเป็นรางวัลเพื่อตอบแทนแม่นางในครั้งนี้ และเพื่อแสดงถึงความจริงใจของข้าด้วย เอ๊ะ ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ หากแม่นางยอมอยู่ที่นี่ แม่นางจะเลือกสมบัติชิ้นไหนในจวนก็ได้นะ ข้าพูดจริงนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า จะฉวยโอกาสนี้ปักหลักอยู่ที่นี่แทนซะเลย ฮะ ความจริงเนี่ย ข้าทำอาหารเป็นแค่ไม่กี่อย่างหรอกนะ คุณชายคงไม่อยาก